สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับน้องเพียวเช่นเดิมนะคะ วันนี้น้องเพียวก็จะพาไปเล่นกับน้องๆนะคะ วันนี้จะพาไปกวนตีนเด็กน้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันกินหญ้าอยู่ รอดูมันจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย อันดับแรก เจอเจ้ามะนาว โอ้ย ส้นแต่เด็กน้อย <laughs> อันดับที่สอง เจ้าบัวหลวง หน้ามึน และน้องทองสุดหล่อ อุ้ย น่ารักไหม โอ้ย น่ารักไหมคะ หันก็มานี่ ถุงทอง นี่ค่ะ น้องถุงทอง อู้ อันนี้เจ๊ฝ้าย อู้ เจ๊ฝ้ายนะคะ เจ๊ฝ้าย แม่ของน้องถุงทองเอง ใช่ไหมฝ้าย อันนี้น้องแอปเปิ้ล <laughs> ใช่ไหม อุ๊ย เอ้ย น่ารักจังเลยเนี่ย เปียว เปียว เดี๋ยวไปต่อฝั่งนู้นกัน โอ้ย เอาอีกแล้ว แถมแถม นี่คือเจ้าน้องขมิ้นกินตลอดเวลา นี่เจ้ากระรอก อุ้ย หัวกำลังไปกินนมมานะคะ นี่เจ้ากระรอก อันนี้กระต่าย กระต่ายใส่ซื่อ อ้าว อันนี้น้องเดือน ดาว อันนี้น้องดาว อันนี้ใคร ใคร อันนี้ใครคะ อันนี้น้องผักบุ้งเอง โอ้ย กินทุกวัน กินจนอ้วน กินจนจ่อยไป ตอนนี้น้องผักบุ้งจะได้ 2 ปีแล้วนะคะ เหลืออยู่ 3 เดือน ดู เตี้ยขนาดไหน มันเตี้ยมากอะ มันแบบเตี้ยเลย อันนี้แม่ใหญ่ตู้นะคะ <laughs> ไม่สนใจอ่ะ อันนี้เจ๊กาแฟ <laughs> อันนี้น้องถุงเงิน เมียว อ่ะ ถุงเงินกลัวกล้องเหรอ <laughs> โอ้ย อีบ้าเอ้ย <laughs> ดูมันอ่ะ อุ้ย อันนี้น้องดาว เดือน อันนี้อีเหียนเด้อค่ะเด้อ ฉายามันชื่อเหียนน่ะ ว้าย กระรอก เอ๊ะ อันนี้น้องขมิ้น นี่กระรอก กระรอก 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 มันเป็นวัวที่ชอบเล่นกล้องมากเลย ดูมัน <laughs> ดูแต่ละตัว เดี๋ยวไปดูน้องทองกินหญ้ากัน ว่ามันกินหญ้าแบบไหน โอ้ นู่น นู่นนะคะท่านผู้ชม พนักงานเก็บขี้นะคะ ดิฉันไม่เก็บ <laughs> ดูมะนาวกินอย่างอร็ดอร่อยนะคะ เพื่อนแนมหน้ากันสนั่น เธอละกินอย่างอร็ดอร่อย ซนแต่เด็กน้อย อยู่หน้าคอกอะซนแต่เด็กน้อย บัวหลวง พระเอกของเรา เจ้าบัวหลวง โอ้ แม่กับลูกคู่นี่ เอ้า อันนี้น้องถุงทองนะคะ อุ้ย นี่คือน้องถุงทองพระเอกของเรานะคะ ที่ชื่อถุงทองฟ้า โอ้ย อะไรล่ะฝ้าย ช็อตฟีลหมด เว้ย ฉันจะถ่ายน้องทอง ช็อตฟีลหมด นี่ เอ้า เอ้า หนูน้อยชอบเล่นกล้อง <laughs> ช็อตฟีลสุดๆ เลย อุ้ย อันนี้น้องทอง อันนี้บัวหลวง อ้าว ไอ้ดาวหันดาตะดากให้อ่ะ ใช่ไหมครับ อู้ 4 นาทีแล้ว แอปเปิ้ล <laughs> แอปเปิ้ลกลัวกล้องอ่ะ โอ้ แอปเปิ้ลกลัวกล้องอ่ะ ตัวอื่นเขาไม่กลัวกล้อง มีแต่แอปเปิ้ลนะกลัวกล้องกับน้องเงิน ดอกฝ้าย อันนี้ไม่กินหญ้า ไม่กินฟาง อร่อยไหมบัวหลวง <laughs> ดูมัน ดูมันทำ เฮ้ย ทำไมไม่กินอ่ะ ฮะ เนี่ยมากินตรงนี้เนี่ย กินไหม กินไหมคะ ดาวมานี่ ดาวมานี่ โอ้ย เรียกง่ายมากเลย ดาว ไม่มีอะไรกินหรอก ถ้าน้องดาวไม่กินฟางที่ป๊าป๊าเอามาให้ อุ้ย น้องเดือนไปไหน ทำไมไม่ไปเล่นกับน้องเดือน หึ <laughs> ผู้หายหายแล้วดาวเอ้ย เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว <laughs> อันนี้คือสมบัติของถุงทองฟาร์มนะคะ เป็นแม่พันธุ์ในอนาคต ใช่ไหมดาว ผู้หาย <laughs> อันนี้มันได้จัก พ่อ อันนี้มันได้จักปีแล้วฮะ
7 ปีแล้ว
7 ปี มัน 6 7 มาปีนี้ ปีหน้ามันก็ได้ 8 ปี เพราะว่ามันเกิดมาแล้ว มันเกิดมันเดือนพฤษภา อร่อยไหม อร่อย <laughs> ดู ทุกคนดูน้ำในแต่ละกะละมัง อันนี้คือกะละมังน้องมะนาวนะ กะละมังไอ้บัวหลวง โอ้ เติมน้ำให้ไม่ได้เลย น้ำเต็มกะละมัง ดู หญ้าเต็มเลยจ้า อันนี้ของน้องฝ้ายนะ ดูของแอปเปิลกัน <laughs> เต็มจนล้น <laughs> เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน หรือเขาเอาออกแล้วกะบุ ถุงทอง เผื่อจะไปถึงแล้วเล่นกับถุงทองก่อน <laughs> กินแบบนี้แหละจะได้อ้วนเร็วนะ น้องดาวนะ ไปดูฝั่งนู้นกัน อุ้ย เขาเอาออกอ่ะ มีคนเอาออกอ่ะ นี่คือกะละมังน้องเขมิ้นนะ อันนี้ <laughs> กะละมังเด็ก กะละมังรวมนะคะ ดูสภาพ นี่กะละมังรวมของเด็กน้อย โห สภาพดูสิ และนี่ยังไม่สุด กะละมังยายตู้นะคะ มีแต่เฟือง มาดูของเจ๊กาแฟกัน เจ๊กาแฟนะคะ ดูหน้ามัน
กลัวน้องมือเลย หันซ้ายหันขวาเนี่ย แล้วก็เต้าเขาลงหลัง ฮะ
อยู่มัน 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 เฮ้ย ดูอะไรอ่ะ เจออะไรไหม อะไรอ่ะ โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย แอะ ถุงเงิน อุ้ย มันใกล้จังวะ วู้ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าน้องเพียวจะพาไปทำอะไร ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อง ให้ช่องถุงทองฟาร์มด้วยนะคะ บ๊ายบาย